ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวเลิกเรียนพี่มารับ
อืม รู้แล้วน่า งั้นฉันไปเรียนก่อนนะ ขับรถกลับดีๆล่ะ บาย แคนดี้ ดูนั่นสิ นามิมากับใครน่ะ จริงด้วย แฟนหรือเปล่าน่ะ นามิ มากับใครหรอ ถ้าฉันบอกพวกเธอไป แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ เอ๊ะ นี่ คุยด้วยดีๆนะ บอกก็ได้ แฟนอะ อืม ไปหามาจากไหนอ่ะ บอกหน่อยสิ อยากได้หล่อๆบ้างอ่ะ แคนดี้ แคนดี้ ดูนั่นสิ พี่สาวคนนั้นสวยจังเลยอ่ะ ใครกันนะ เออ ใช่ โรงเรียนเรามีคนที่สวยขนาดนั้นด้วยเหรอเนี่ย นี่หยุดก่อน นี่เธอใช่มิมี่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วย กล่าวไว้แล้วต้องเป็นมี่แน่ๆเลย แล้วทำไมถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะเนี่ย ไหนๆก็ขึ้นม หกแล้วอ่ะ ก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าไอโตมาเห็นเนี่ย คงจำมี่ไม่ได้แน่เลย เราว่าเขาคงไม่สนใจหรอก เขาคงจะสนใจแต่นามินั่นแหละ
นามิ เราปวดหัวนิดหน่อยนะ ฝากเอาสมุดจดไปให้ด้วยนะ
งั้นเหรอ แล้วอาการเป็นยังไงบ้างอะ
เอ่อ นอนพักสักหน่อยเดี๋ยวก็หายแหละ
ถ้าไม่ไหวให้เราไปดูแลไหม
ไม่รบกวนหรอก แล้วก็อย่าลืมที่ขอล่ะ
รีบไปไหนเนี่ย ยังไม่ได้ตอบตกลงเลย เดี๋ยวเราเอาสมุดจดไปให้ไอโตะก่อนนะ มีจะไปด้วยกันไหม นามิไปก่อนเลย เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อน อืม งั้นก็ได้ เป็นยังไงบ้าง พอจะเข้าเรียนคาบบ่ายได้ไหม
นามิมาเยี่ยม อืม อาการดีขึ้นแล้วแหละ พักสักหน่อยเดี๋ยวก็คงหาย นามิ เรื่องวันก่อนจะไม่พิจารณาจริงๆหรอ
ขอโทษนะไอโตะ แต่เรามองไอโตะเป็นได้แค่เพื่อนนะ
อืม เพื่อนก็เพื่อน ขอบใจนะที่เอาสมุดมาให้ นามิออกไปเถอะ เราจะขอนอนพักต่ออีกสักหน่อย
โอเค งั้นเราวางสมุดไว้ตรงนี้นะ
อ้าวนามิยังไม่กลับไปอีกเหรอ เรามึนหัว ถ้าเราเผลอทำอะไรไม่ดีไปก็ขอโทษด้วยนะ เอ้ย ขอโทษ ลืมที่พูดไปเมื่อกี้เถอะ
นี่ตั้งสติหน่อยสิว่าคนตรงหน้านายเป็นใคร อย่าคิดมากอย่าคิดมาก ก็แค่ปากแตกกันเองไม่มีอะไรหรอก และอีกอย่างที่เขาทำไป ก็เพราะเขาเห็นเราเป็นนามิ เราจะแบกไปยังไงล่ะเนี่ย ตัวก็หนัก แต่ก็คงปล่อยให้มันนอนอย่างนี้ไม่ได้หรอก
นามิ เราชอบนามินะ
ว่ายังไงนะ นอนยังจะละเมอถึงนามิอีก งั้นก็ให้นามิมาดูแลแล้วกัน นี่ก็ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วไปปลุกไอโตะกัน เอ่อ เราต้องรีบกลับนะ นามิไปปลุกเองนะ โห นี่เพิ่งตื่นเหรอ ถ้าไม่สบายแบบเนี้ย น่าจะลาอยู่บ้านดีกว่านะ ดูสิ คาบบ่ายก็ไม่ได้เข้าทั้งคาบ
ก็ไม่รู้นี่นะ ว่ามันจะไข้ขึ้น จนเป็นหนักขนาดเนี้ย เออนี่ ขอถามหน่อยได้ไหม พอนามิออกไปแล้ว นามิได้กลับมาอีกไหมอะ
ไม่นะ ทำไมหรอ
เปล่าหรอก ไม่มีอะไร แล้วเมื่อกี้เราจูบกับใคร
มัวนั่งเหม่ออยู่ได้ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ
ทำไมพี่มาอยู่นี่ ฉันมารับแฟน อ้าว รอบนี้พี่ไม่ปลอมตัวแล้วเหรอ ใช่ ไม่จำเป็นต้องปลอมตัวแล้ว ฮะ งั้นนามิก็รู้ความจริงแล้วสิ อืม ก็ตามนั้นแหละ ยอมแพ้หรือยังไรน้องชาย ตอนนี้ฉันจีบนามิติดแล้วนะ จริงเหรอ แกก็ลองถามนามิดูสิ นามิ เรื่องที่พี่ไคโตะบอก เป็นเรื่องจริงเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราคบกับพี่ไคโตะนะ ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกไอโตะ
ไม่จริง เราไม่เชื่อ
ปล่อยไว้แบบนี้จะดีจริงๆหรอคะ
ช่างเถอะ พี่เชื่อว่าไอโตะคงโกรธนามิไม่ลงหรอก